สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องผม ช่องบักสันบ้านนาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็จะให้มาดู การรีดนมวัวที่มีปัญหานะครับ ก็จะมีเครื่อง ที่ใส่ไปได้นะครับ ทุกที่นะครับที่มีปลั๊กนะครับ ครับ หัวจุกมัน มีนมอยู่ นี่ครับเครื่องมันครับ มันเป็นไฟหรือว่า เป็นไฟทำไมมีท่อ มันเป็นน้ำมันหรือมันมีท่อ มันเป็นไฟฟ้าไม่ใช่
เป็นอากาศมันเป็นอากาศ
อ๋อให้อากาศมันขึ้นออกนี่ แปลกเลย
โอ้สิได้สอนหยังมากุดกี้ไหมมัน
อ๋อ
ขาดดากวะ
โอ้ฉันขาดมาลองเกงฮะนะ ขากระใส่คือเขาใส่บ็อกเซอร์
ได้อะไรอีกตัวหนึ่ง ได้แบบ
ฮะ แล้วรีดตัวไหนถึงตัวไหนเหรอฉันก็จะไม่รู้นี่ ฉันไม่รู้ฉันรีดถึงตัวไหนแล้ว 2 4ครับบรรยากาศ วันนี้ก็ ร้อนเหมือนเดิม นะครับ มองหน้าดิพวกมึงอ่ะ อย่าท้ออย่าท้อ อย่าท้อ อย่าท้อ เฮ้ย อ๋อนี่ปั่นอากาศขึ้น เครื่องลมปั่นอากาศ เรียบร้อย
เอา ไปขาย ซ่อมไปขายล่ะ